ลักษณะมาร8ตัว ที่เราทุกคนต้องพบเจอ บนทางโลกนี้ในการดำเนินชีวิตเพื่อทดสอบบารมีของเรา มารไม่มีบารมีไม่เกิดนะคะ คำสอน ของครูบาศรีวิชัยเจ้าบุญตนแห่งล้านนาผู้มีบารมีสูงส่ง เรามาต่อใน EP 2 กันนะคะ ในมารตัวที่5นะคะ มารตัวที่5นี้มาในรูปแบบเงิน ทั้งการอัตคัด ขัดสน เพื่อให้เรารู้จักความจริงแท้ของธรรมชาติ ได้รู้จักตน ได้รู้จักการพอประมาณ ได้รู้จักการใช้ชีวิต ที่พอเพียง ไม่ประมาท ใช้เงินเกินตัว นะคะเพื่อก่อให้เกิด การมีสติปัญญาญาณ ในการมีชีวิตโดยที่ไม่เป็นทาสของเงิน ไม่ยึดติด กับเงินเป็นที่ตั้ง ทำยังไง ให้เรามีความสุข ในการ พอของเราตั้งมั่นในความสุขภายใน ไม่ทุกข์ไม่ร้อน นะคะหลายๆคน อาจจะได้เจอข้อนี้ที่มาทดสอบ ว่าเราเย็นพอไหมรอได้ไหม ในสิ่งที่เราอยากได้อยากปรารถนา มันขึ้นอยู่ระดับจิต ระดับบารมีของแต่ละคนที่ต้องฝึกเรียนรู้นะคะ ในกฎแห่งกรรมในเส้นทางการดำเนินชีวิตนะคะ จากนั้นมามารตัวที่6นะคะเข้ามาในรูปแบบของเงินอีกเช่นกัน ที่มากมาย และยั่วยวน ให้เราหลงไหล นะคะมีเงินเข้ามามากมาย มาทดสอบกิเลสว่า สอบคุณธรรมว่าเราอะนะ เมื่อมีเงินเยอะจะลุ่มหลงไหม นะ จะมีกิเลส จะลืมตนหรือไม่จะลืมสัจจะวาจาหรือเปล่าแล้วจะใช้เงินเหล่านั้นเอาไปสร้างคุณค่าคุณประโยชน์ อย่างที่เราตั้งใจว่าไว้ไหม ทั้งทางโลกและทางธรรม นะคะ เราจะลืมตัวหลงละเลง ในเงินที่มากมายหรือไม่ ถ้าเรามีคุณธรรมจริงตัวที่7
มาร นะคะเข้ามา
จิตใจเราดีในรูปแบบของปัญหาในเนื้องานที่เราทำให้เราตื่น ที่ต้องแสวงหาปัญญาในการแก้ไข งานนั้นให้ผ่านไปได้ด้วยดี ทำให้เรารู้ว่าปัญญาของเราอยู่ระดับไหน ต้องเสริมเพิ่มเติมอย่างไรในการแก้ไข ที่เราจะต้องพบเจอผู้คน สถานการณ์ทั้งบวกและลบที่เข้ามากระทบจิตใจเรานะคะ นี่คือบารมี ระดับ 7 มารตัวที่ 8 จะเข้ามาในรูปแบบการขัดขวาง การสร้างบุญสร้างกุศล ทำให้เราได้รู้คุณค่าของบุญที่แท้ แท้จริงแล้ว มาเสริมให้เรามีจิตใจ มีความศรัทธาไม่ย่อท้อในการสร้างบุญสร้างบารมีของตัวเองมากกว่านะคะ ตรงนี้ถ้าเรา มีความเป็นธรรม เรามีจิตนะคะมุ่งมั่นและศรัทธาในเส้นทางที่เราทำนะคะ ทุกอย่าง มันจะผ่านไปได้ด้วยดี ที่ว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด มันคือความเพียรพยายามความศรัทธาของเรา ก็ขอให้ท่านพิจารณามาในความเป็นจริง ในแง่มุมที่เกิดผล ขอบุญบารมีจงเกิดขึ้นแก่ทุกคนทั้งหลาย ให้ผ่านบททดสอบไปอย่างง่ายดายทุกด่านสาธุ